ปัญหาอีกแล้วเรา หัวหมุด มีปัญหาอีกแล้ว นะฮะ ก็สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะ ไม่รู้มันเป็นอะไรกับหัวหมุดนักหนาไม่รู้ บางทีก็ก้อนเท่าขี้หมาฮะเปะอยู่ฮะ ปัญหาเกิดเลย หนึ่งสองสามคลิปก่อนหน้านู้นก็ ถ่ายให้เห็นนะฮะ เมื่อวาน หลังจากเลิกงานผมก็เดินเช็ค เดินขยับดูนะฮะ เป็นอีกแล้วสองตัว ว้าแต่ได้ขี้เรแท้ เตาแหนบไม่สมบูรณ์ เตาแหนบมีรอยแหว่ง ตอนนี้ก็ ให้ช่างบ๊อบ ดำเนินการจัดการให้อยู่ เสียเวลาเลย ตอนนี้เราใส่เบอร์ยี่สิบสองนะฮะ พอดี โอ้ ใส่น้ำยาล็อกกันคลายด้วย โอ้ มาตรฐานว่ะ มาตรฐานมากเลย นี่เห็นไหมฮะ ถ้าเป็นเบอร์ยี่สิบสองเนี่ยจะมันจะพอดีรูเลย วางไอ้สีผมจะทะเลาะ เต็มเหนียวไปแล้วพี่ เต็มพละกำลังฮะ จะขันได้ เนี่ย ต้องขันตอนที่มันร้อนๆเนี่ย ใส่จนหัวโยกเลย บางที่ทำไมเขาใส่น็อตบางที่เขาย้ำหมุดนะช่าง
มันแล้วแต่ร้านเขาต่อมาครับ
อ๋อ มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันไหม บางร้านเขาก็ย้ำหมุดสี่ตัวบนนะข้างล่างใส่น็อต บางร้านบางอู่บางที่ก็ใส่น็อตหมดเลย หรือว่าเขา เป็นสูตรหรือเปล่า บางอู่ใหญ่เขาก็ใส่น็อตด้านล่างนะ ด้านบนก็ย้ำหมุด ก็แล้วแต่นะบางทีก็แต่ละที่ไม่เหมือนกันเลย หรือว่าอาจจะเรียนจากโรงเรียนที่มันต่างกันหรือเปล่าแต่สำหรับผมนี่มัน แบบนี้มันไม่ใช่แล้ว <laughs> ขนาดน็อตเบอร์ยี่สิบสองเหมือนกันนะฮะ ยังไม่เหมือนกันเลยนี่คนละยี่ห้อเลยนี่ ล็อตที่แล้วซื้อ ตัวนี้ นี่ล็อตนี้ซื้อก็อีกตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานนะฮะ ของการทำโครงสร้างมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยการย้ำหมุด การตัดต่อเคลื่อนย้ายคัสซีนี่ ปัจจัยแรกเลย ก็ ทำไมก็ถึง ทำ มาสภาพนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ช่างก็อาจจะรีบ เลยไม่ได้ผ่าน คิว ซี หรือเปล่า แบบนี้ถ้าทำแบบแล้วผ่านการตรวจสอบทุกทุกจุดทุกขั้นตอนนะ ผมว่าปัญหาแบบนี้มันจะไม่เกิด เพราะว่าการย้ำหมุดคัสซีเนี่ยติดคัสซีมันต้องหนึบต้องแน่นนะต้องเล่นตัวไม่ได้ แต่ในกรณีนี้คือมัน มันเล่นตัวได้มันติดแค่สีสนิมที่มันเปะๆนะ มันเอามาฟรางมาแปะไว้ แล้วก็อนาคตก็อาจจะแตก แล้วก็ร้าว นี่ปัจจัยหลักเลยเพราะว่าหน้างานเราก็คือ เบรกใส่ดิน งานจะหนักตลอดเลย ตัวนี้ก็จะเป็น ตัว รับภาระทักทุกอย่างเลยฮะ ถ้าใส่เยอะไม่แตกไม่ร้าว ตรงดุมตัวนี้ก็อาจมีการแตกร้าวได้ทุกอย่างฮะเนบตรงนี้ ต้องใส่ใจนิดหนึ่งนะฮะ อย่าไปน้ำ อ่ะนี่ก็จะเป็นรถจันหน่อยนะฮะ ทีมงานท่านประธาน ก็แวะมาช่างบ๊อบเหมือนกัน ตามจริงร้านเนี่ยเราจะคิดถึงช่างบ่อยไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเราเอาเวลาที่แวะมาหาช่างนี่ไปทำมาหากินดีกว่า ถ้าเราโมแต่มาหาช่างเนี่ยโอ้ ไม่ได้นะ งานการก็ไม่ได้ เสียเวลา แปลว่าเราต้องมาซ่อมบำรุงรถนะถ้ามาหาช่างเนี่ย เว้นแต่มาตอนเย็นเออตอนเย็น มาพูดมาคุยเล่นนี่ได้อยู่ แต่ถ้ามาตอนเช้าแล้วก็กลับเย็นเนี่ยแปลว่ารถท่านนี่ต้องมีปัญหาแน่นอน เพราะฉะนั้นก็อย่าคิดถึงช่างบ่อยฮะ เอาเวลาไปทำงานดีกว่านะ จันหน่อยก็ขี่ตามตูดมาเลยวันนี้ สายไฮดรอลิกซึม ก็ต้องดูแลกันไป ไปครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้ฮะ ก็อยากจะนำเสนออะไรที่มันเป็นของใกล้ตัวเล็กๆน้อยๆนะแบบนี้นะ นี่ มันไม่พออันนี้ก็ อันนี้พอที่จะเป็นก็เป็น ฝาก อู่หรือว่า แหล่งที่รับประกอบทำรถเนี่ย อยากให้ใส่ใจนิดนึง ปัญหาไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ถ้าใส่ใจพวกนี้ก็จะไม่เกิดนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้ฮะ ผมแล้วก็ช่างบ๊อบ เจริญยนต์การช่างลาไปก่อน สวัสดีครับ